เพลงอ่ะสักเพลงก่อนจากอ่ะ
หัวใจผมว่างแต่ปอดตรงกลางมาเล็งจอง โอเคครับ บอกไว้แค่นี้ไว้ติดตามใหม่ในคลิปหน้าครับ
กันอีกครั้งครับลูกพระเจ้าตากไทยอาร์มี่นะครับชีวิตทหารชายแดนครับอันนี้
เอาข้าวกับปลานั่น
จะมีเมนูอะไรมานำเสนอคอยดูนะครับฝั่งนู้นน้องมาน้องมา น้องมากำลังตำส้มตำครับ
ฮะ เออ
ฝั่งนี้ก็หมูโจกำลัง
เอาแต่ผัดแตงกับทอดปลาป่ะ
สับกระปอมกำลัง ฟักกระปอมนะครับสับกระปอม
แกงส้มหมูไม่ไม่ต้องเอามาอะไรโจอิสลาม
จะเอาไปผัดกะเพรา
เดี๋ยวค่อยให้เทนไปเอา
ถือได้โจมันถือได้ไปเลยครับ จะผัดกะเพรากระปอมแล้วก็ตำส้มตำแล้วก็มีทอดปลาด้วยนะทอดปลาซิววันก่อนเราไปหาปลาซิวมาได้มา เยอะเลยครับเดี๋ยวจะทอดปลาด้วยนะ
ใส่ตะไคร่น้ำครับ
ใช่
เดี๋ยวไปเอาตะไคร่
เออแม่งกระเวียนนั่นเนี่ยเหรอ
นั่นน่ะอยู่บนโก๊ะ
เออ
เราไม้ฟาดแม่มัน
เอ้ยนี่
ไปทำมันทำไมล่ะ
นี่จ่าจ่าให้เคยจับนี่จ่า
ฮะ
จ่าเคยจับนี่หรือว่าจ่าจับเอง
จะเขาแก่งแก่งมีดไปเลย ไม่ได้สับ
ใครเป็นคนแรกนะ
พบกับเมนู ผัดกระป๋อมนะครับนี่ครับผัดกะเพรา
ฟีฟีเราก็ตีกันหมูตั้งบอก
รถ รถตายยัง
ไปแล้ว
ตายแล้วนู่นนู่นเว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 น
ดูดู
ดู
ไปอีกแล้วครับบ้าหอบฟางมาอีกแล้วครับโนครับ
ไม่เห็นไม่เห็น
พี่ตั้งเมลฮัมบี้มารับไป เออ
ผัดกะเพราครับผัดกะเพรากิ้งก่าครับวันนี้ วันก่อนวันก่อนลาบก้อยไปแล้วนะก้อยกระปอม ใส่ม่วงไปแล้ว วันนี้ก็จะลองผัดกะเพราดูนะครับ
นั่นเลยออกไปกระเป๋าอยู่นะ ไปเปล่า
ใส่ใบกะเพราหน่อยใบยี่ละใบยี่หร่าเฮ้ยนั่นใบอะไรนั่น
ทำไมลาเว้ย
ไม่ใช่เนี่ยเนี่ย
ใบกะเพรา
ไม่
ใบกะเพรามันโดนแดดพี่
ว่าไงเฟนของเองเมนูของเอง ฮะ
เนื้อดำๆอ่ะ
ไหนปลาปลาน้อยนู่นนี่
ต้องให้ปลาเบาผัดติดก่อน
ทำทีละเมนู
แกงไม่แต่เร็วสดรูปแล้ว
มีแกงคั่วปลา
แกงคั่วปลา
เออ
โอ้เครื่องไง
นี่ไงฟีนมันต่ำแล้ว
เดี๋ยวฟิล์มมันทำเองพี่
นั่นไงเลยนั่นเลย
เดี๋ยวฟิล์มมันทำเอง
ไม่ เอาเครื่องนู้นเครื่องเครื่องแกงคั่วมี
ฮะ ไหน
เครื่อง
พ่อมึงเหรอ
กล่องบอล
พ่อมึงนี่เยอะนะสร้างไว้เยอะนะ
ก็บอกแล้ววะ
อืม
พอมึงมาแล้วนี่รำเนี่ย
อืม อะไรมองอะไรยิ้ม
ฮะ
ฮะ เออ
เอ
โอ้
อจ่าจะให้ร้องเหรอจ่าจะให้ร้องเหรอจ่า
โอ้ เออ
มันพูดถูก
เออ
จ่าจะให้ร้องเหรอ
เจอแต่ดอกแต่ละดอกเข้าไปนี่โอ้หนาววาน
ไอ้เก๊ไอ้เยี่ยม
โอ้เบาน่าเผ็ดจังอะ
มาดิ มาดิ
ฮะ
เผ็ดตายเลยจ้ะว่าเนี่ย
ผมก็ว่าแบบนั้น
ยังยัง
เอาออกหน่อยไหม
ไอฟิล์มมันใส่พริกพี่
ตักออกหน่อยไหม เออตักพริกออกเออ
ไอ้เยี่ยม มอมานี่
มันจะแกงคั่วปลาด้วยหรือเปล่ามันใส่
วินไอ้วิน เริ่มเป็นไงก็ดีนะ
เมนูแกงเอ้ยมันเยอะเอ้ยผัดผัดกะเพรากิ้งก่านะครับ อื้อหือกลิ่นหอมนะ หอมเครื่องแกงนะ หอมเครื่องแกง
นี่ก็แกงบ้านๆจ้ะเครื่องแกงตำกันเองครับ
อืมเครื่องแกงตำกันเองครับ
บอก
นี่ชีวิตตามชายแดนใต้ครับ
ขอบคุณครับหมู
กินง่ายอยู่ง่ายไม่ใช่ไม่อยู่เลือกอยู่เลือกกินก็คงไม่ได้แล้วครับ อันนี้ไม่กินอันนี้ไม่กินโอ้ไม่ได้ไม่กินก็คืออดก็แค่นั้นนะครับง่ายๆชีวิตตามชายแดน
วินวินเปิดประตูวินเปิดประตู
บางทีมันก็ไม่ได้ชีวิตมันก็ไม่ได้เพียบพร้อมอะไรไปทุกอย่างนะครับ
วินเปิดประตูก่อนเร็ว
เพราะเราอยู่ชายแดนใต้
เร็วเร็ว
ขาดโน่นมั่งขาดนี่มั่งก็เออไม่เป็นไร เอาตามมีตามเกิด
เปิดเครื่องแกงค่อยไปหา ไอ้เทียนหาอีกนะ เปิดประตูก่อนเร็ว อ่ะเร็ว จะได้ไม่อิสระดิเร็วเร็วจ้ะ
<laughs>
เราเล่นอยู่
อันนี้มันได้โกงแล้ว มันได้โกงแล้ว
อ่าซ่า
มันเยอะนะ
น่า น่าว่าลอกตัวนี้เสร็จได้ยิ้มแล้ว มันเฝ้าดีซะยิ่งกว่าขนมปังอีก นี่เรียนอยู่นี่ หมาอะไรปีนต้นไม้ได้ด้วย
อืม มาขึ้นต้นไม้อะ
เอาแล้วเอาแล้ว เออเออ เออเออ
ก็ทิ้งไว้มันสุก
我现在我现在我现在
เร็ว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 มันจะไหม้แล้วดิ เอาอะไรใส่ต่อไป
ใส่นี่ครับจ้ะเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็ตักขึ้นเลย
เดี๋ยวเรารสดินรสไม่ปรุงรสหน่อยด้วย
โอ้รสดีเอ้า
ใส่แล้วใส่แล้วหมูใส่ในเครื่องแล้ว
โอ้หมูใส่หมดใส่มาเลย
ผมปรุงแล้ว
ไม่ต้องปรุงแล้วใช่ไหม
ครับไม่ต้องปรุงแล้ว
เยอะไหม
ใส่หมดเลยใบกะเพรา พ่อกับปอมตัดกิ่งกับปอม
เดี๋ยวพอเราใส่ปั๊บเราก็ตอดปลั๊กเลยครับ
โอเค
เราก็ตอดปลั๊กก่อนเลยครับ
อ๋อเดี๋ยวมันไหม้ไหม
เดี๋ยวเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ผมว่ามันผสมใบยี่หร่ามาแล้วครับ
ไม่มีไม่มี ใบกะเพราล้วนๆแต่มันเหี่ยวหมูไปเก็บมาเอง ใบกะเพรามันโดนแดดแดดเผา อันนี้เก็บ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเมนู
กินมา เอง
ผัดกะเพรา
ถอดรองเท้าเลย
กิ้งก่า
อิสระแล้ว
หรือว่าผัดกะเพรากระป๋อมนะครับ ให้ผักมันสุกนะ
ผัดอีกนิดนะจ๊ะนะ มันเร็วกันไป ทำไม่ได้สุก
เตรียมเครื่องมาเลย
ได้กินก็
เดี๋ยวหมูเอาปลาขึ้นไว้ให้
นี่แหละเครื่องมันเนี่ย
ทอดแคบหมูได้ไหมแคบหมูก็มี
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ทอดหลังไฟก็ได้
อืม
ปลาเยอะไหมจ๊ะ
ฮะ
เยอะไหมปลา
ได้อะ ไม่เยอะเท่าไหร่ มึงชิมดูยังไอ้บ่าว
ครับจ้ะ โอ้แล้วปลั๊กปลั๊กปลั๊กยังไงปลั๊กปลั๊กเข้าไปเข้า ปลั๊กปลั๊กปลั๊ก
ชิมดูก่อนดิ รสชาติผันเพื่อ
สุดยอดแล้วพี่
ไม่อร่อยก็มึงก็ต้องบอกว่าอร่อยนะ
จ้า
อืมครับ
ฮะ
จ้า
เอาเลย
แล้วพริกอ่ะ
พริกแห้ง
พริกแห้งอ่ะ
ผันเพื่อเปล่า
พี่อย่าพูดมากนะ
หมู
มาพี่มา
อย่างนี้เลยหวานหวานตัด เยี่ยม
โอ้ยเดียวดิ
หวาน
เร็ว
มันตัดกับกระป๋อมอร่อยมาก
มึงไปพูดกับหมูโจแล้วมึงไม่พูดใส่กล้องนี่เรา
อร่อยครับ
เออ
ไม่ไงพวกผมปรุงครั้งเดียวไงพี่รู้เรื่อง เพราะว่าเราไม่มีน้ำมันหอยไง
อืมถ้ามีน้ำมันหอยนะอืม
ยิ้มเศร้าเลยนะมึงนะโดนด่า เอ้ยไม่ใช่
อร่อยจ้ะ
ยิ้มยัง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 
เดี๋ยวผมจะกินแล้ว
โดนฟาดเรายิ้ม
จ่าไม่เชื่อว่ะ
อะ
จ่าไม่เชื่อว่ะ
อะไรอ่ะว่าอร่อยใช่ไหมจ๊ะจ่าต้องเอา
เออ
นั่นแหละจ้ะมันแล้ว นี่นี่จ่าเอาจริงนี่ จ่าอยากเก็บพริกออกไป
ขำอาบน้ำวันละกี่รอบอ่ะ ไม่แบ่งไปให้เทนบ้างวะ
อร่อยจ้ะมันหวานหวานนำไปนิดนึงแต่ว่ามันได้อยู่ มันตัดกับกระป๋อมมันไม่มีรสชาติเก่าเลย
ไม่รู้
มูเคยไม่เร็ว
รู้เลยนู้
นั่งเคย
เดี๋ยวสามฟอง
อะ นั่งเคยมวย
สามหน่วย
เดี๋ยวมึงไม่ต่อเดี๋ยวเราเพิ่งได้กินมึงไม่ต่อ เออมวยไม่ต่อ
ลูกเบอร์ลูกเก่งลูกหลาเหรอ
ตัวตัวได้แล้วนะ
ไม่นี่ฟินฟินเชฟฟิน
ไข่ต้มเราหมดยังเมื่อคืน
เหลือสามหน่วย
พอดีเลยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อันเดี๋ยวเราไปกันไปเลยเดี๋ยวนี้เครื่อง
อ่ะฟิน
มาพอแล้วให้ฟินโชว์มั้ง ดูเด็กโรงเรียนเก่ามันทำกับข้าวได้เรื่องไหม
ล้างจานนะ
ไม่ต้องมาเยินยิ้ม แล้วใจผมร้องไห้เลยจ่าพูดดิ
ทำเริ่มเริ่มเริ่มเครื่องกันไหมอย่างเดียวเลยทำได้แล้ว เออ
เมื่อกี้มาว่ามันมองหน้าทำไมมันบอกแล้วใจผมร้องไห้เลยวะ
ดูดู อย่าอย่าให้อย่าให้มันมันโดนข้างล่างดิ
อย่าให้โดนก้นกระทะ
ยิงยิงขูดเลยไม่ไม่ต้องอันนี้ข้างล่างไม่ต้องยกดิไป
เออ
กูกินโกโก้กูไม่โง่เหมือนมึงอะไรนะอะไรเราบอกหน่อยบอกสื่อหน่อยเร็ว
เออ
อะไรนะเอากูจะทำเรียกไอ้มาอะไรไม่ไม่นุ่มหมูเรียกแล้วก็ผมก็จะบอกอะไรล่ะ เร็วล่ะ อะไรครับกูกูกินโกโก้อะไรนะบอกไหมเลย
กูหลอกมึงเล่นกูเห็นมึงโง่
แล้ว
กูกินโกโก้กูไม่ได้โง่เหมือนมึง
อ๋อ
กูหลอกมึงเอง
กูหลอกมึงเล่น
กูเห็นกูเห็นมึงโง่
กูเห็นมึงโง่
อืม
กูเป็นฮีโร่กูโง่เหมือนมึง
กูกินโกโก้โกโก้ไม่โกโก้คันว่าจะเจ้ากินแล้วเพื่อสุขภาพและสมอง
กูไม่เชื่อหรอกว่ามันกินโกโก้
เออ
ถ้ากินโกโก้แล้วเป็นอย่างนี้กูไม่กูไม่ซื้อมากินหรอกอะ
กินถั่ว กินถั่วดำ
บายบายครับบายบาย
เอาสักเพลงอ่ะสักเพลงก่อนจากอ่ะ
หัวใจผมว่างแต่ปอดตรงกลางมาเล็งจอง โอเคครับ บอกไว้แค่นี้ไว้ติดตามใหม่ในคลิปหน้าครับ